กำลังตักลูปลาหลังเขียวแล้วนะครับ
อ่ะโดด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 
นี่
นี่กลางแม่ง
นั่นไหม
ดู
อืม อ่านู่ได้แล้วกับตัวนะ
ตัดนี้
โอ้โหหลังเขียวครับ
เอาเลยนะเอาเลยปวดให้เต็มที่
จัดได้เต็มที่แล้วเต็มถังแล้ว
โอ้ มาแล้วครับโอ้ย
เอาเลยนะ
อลังการอลังการ เนี่ยแจ๋วแจ๋วเลยไซส์ ไซส์ big big ครับ
เกี่ยวเป็นใช่ไหม โอ้โห
จัดเต็มระบบอีกแล้วอะนะ
น้องแมงตักไม่ยั้งเลยครับ นั่นครับ ทำเยื่อนะครับแต่ว่าปลาไม่กินก็ไม่ติดทำพื้นครับทำเยื่อคนแล้ว
ปลาไม่กินคนกินเอง
สิบสอง
โบยโบย
อืมจัดมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ โอ้โหฝีมือจริงๆครับผู้ชายคนนี้
หลังเขียวหลังเขียว
นี่ครับ หัวมันไหวนะครับ นั่นนะครับติดมาแล้วนะครับ นั่นครับ มันคือเจ้าเจ้าปลาลังเคี้ยวนะครับ เรียกว่าภาษากลางเรียกว่าปลากุเล่นะครับ
ไม่ต้องไปยิกนะครับยิกไม่กันนะครับโดดักโก้ครับโดดัก
รอดักมันกับรอดักไม่ต้อง
ก็ได้เทียบ
โอ้ตักเอาโลกี้เซียนเลยครับ แทงมือนะครับนะ
ทานข้าวเลยครับ มือแหกหมดนะครับช่วยไอ้นี่ครับ
เอามาทำไรครับโลกีเนี่ยนะ
ไม่รู้นะ
อร่อยเยื่ออร่อยอินทรีย์ครับ
เรายินที่แบบ เอามาดักนาเพื่อเพื่อนาจับลังเกี้ยวเลยฟังเราเพียบเลย นาได้ว้าวทำไมหลังเขียวตัวนี้มันยาวจังเลย ไม่ติด
นี่ครับ
อืมตอน
นั่นน่ะดูเดียวครับดูเลย จัดมาแล้วนะครับจัดมาแล้ว
ลิงอยู่ รีรักที อ๋อเที่ยวนี่
เดี๋ยวเราจะรีไว้ใช่ไหมครับนี่
มันแบบ
ทางแบง เราจะรีไฟเป็นสีแดงนะครับไอ้ปลามันขึ้นพุ่งไงลอยนะครับนะ เพื่อที่มึกเลยจะขึ้นมากันนะครับนะ นั่นนะครับวิ่งขึ้นมาแล้วเห็นไหมกับปลา
ลงลงแรงมึก
ใน ในกลองไม่รู้เห็นไหมนะครับ
ลงแรงมึก
ถ้ามีมึกก็มันจะขึ้นมาเล่นไฟนะครับขึ้นมาผิวน้ำเลยนะ ให้เราตักได้
ไม่ขึ้นเลยนะหวานมึกมันเจงก็เลยดูจริงนี่
ลังเคี้ยวกับลังเคี้ยว
หลังเขียวก็หลังเขียว
ถ้าไม่มีอะไรเราก็กลับไปเปิดรอไว้สีเขียวไว้แล้วนะครับ
เจอเรื่องเที่ยวแล้วครับ วิ่งโหดมันมันจูดไฟเลย้
โอ เล่มวิ่งครับเล่มวิ่ง เล่มวิ่งครับโอ้แต่ว่ามัน
วิ่งโหดมันโตดไฟเลยนะครับ
ไม่ตันครับไม่ตันวิ่งครับ วิ่งเร็วว่า ว่ามันวิ่งเร็วเลยนะวิ่งเร็วว่านะ
รอดักเลยนะครับรอดัก ไม่ติด
ลูกกับเละลูกกับแล้ว
รอดักเลยนะครับรอดัก เออรุด ติดหน้าลั่งเลย
จัดมาอีกหนึ่งตัวครับ สุดยอดเลยครับ เป็นวิธีชาวบ้านนะครับนะหลอตามตายผ่านนี่มาเยื่อเหมือนกันแต่ว่าได้มาเราก็ป่าไปโทษนะครับบางเยอะ นั่นนะครับนั่นนะครับเห็นไหมครับ
ลงเลยครับ
สอง
สองตัว
สองตัวเลยครับไม่ใช่ธรรมดาครับผู้ชายคนนี้
หน้าลั่งเลยครับ
ไม่ โซนจากหน้าหลังๆนะครับ
ดักหน้าลั่งเลย
แป๊บเดียวครับเลยนะครับ
ไม่ติด
ไปเลยกันแล้ว ดูดูดูวิ่งเร็วครับวิ่งเร็วครับโอ้จัดมาเลยแล้วครับ อ่า นั่นวิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ครับ จัดมาแล้วแล้วไม่ธรรมดาจริงๆครับ
บอลเลยบอลเลย
เรือไม่มีครับเรือไม่มี
นะนะนะ
อ่าโอ้ย
โอ้ย
ได้ยินเสียงลูกกระดิ่งนะครับ
นั่นเนี่ย
น้าเปลี่ยนเหยื่อนะครับ
อ่ะ มาว่างย้ายเรา
ตกใจหมดเลยครับ นึกว่าโดนแล้วนะครับ
น้าวางยาอีกแล้วนะครับ
รอลุ้นอยู่
น้าชอบวางยานะครับ เออเตี้ยนเราเอาเลยไปเลย หมดแล้ว หมดแล้วเด้งเรา เดี๋ยวมันลบมาแล้ว
เราจะรีเด้งแล้วนะครับ
เดี๋ยว
เพื่อดึงดูด ความสนใจให้มันกลับมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยนะเต็มเลย
แป๊บเดียว แป๊บเดียวมันตายแล้ว
แป๊บเดียวมันตายหมดแล้วใช่ไหม
เออดูดิแป๊บเดียวมันหายท้องหายไส้ มันก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย
แป๊บเดียวมันตายหมดแล้วครับ
มึกไปได้หมดวะ
หมึกไม่ขึ้นเลยนะครับวันนี้นะได้หมึกหอม
ตัวเลย
หมึกไม่ขึ้นเลยนะครับนะวันนี้ได้หมึกอ้อมไปตัวนึงครับแล้วก็ได้ หมึกอะไรก็หมึกกล้วยไปตัวนึงครับลอยเยื่อไปเลยนะครับ เอาไปลอยไปเลยถึงได้ลูกหมึกมาตัวนึง
ดูมึกกินไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวมึกกันหน้าว่าเราจะต้มนะครับนะเราจะไม่ทำเยื่อนะครับ ว่าจะเราจะต้มทำเมนูนะครับ อ่าโจดเลียครับโจดเลีย
ชอบเลยครับชอบเลย
อันนี้ก็เป็นวิธีชาวบ้านนะครับนะ
ชอบเลยครับดื่มชอบเลยครับ
ปั่นหมึกโดยไม่ต้องงอเรือนะครับปั่นใต้ป่านไปเลยนะครับนะ แล้วเรามาตกปลากลางคืนเราได้มีเหยื่อเป็นชายกันมั้งครับ
ดูว่าเยอะ
เริ่มมาแล้วแล้วครับมาแล้วแล้ว นี่ไม่พ้นมือเขาจริงๆครับ
ดูว่า ดูว่าเลือดตายนะครับ
เปิดคลิปว่ากันนะ เอาคลิปลังเที่ยวนี้วะ
ฮะ
เอาคลิปเนี้ย ไปลงได้คลิปหนึ่งแล้ว
ได้นะ
จำว่าเป็นตักมึกตักลาลังเที่ยว
ได้เป็ดนะพี่มากนะ
สิบนาทีเลยนี่
ตาย
สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่กันตักมึกตักปลากันนะครับนะ เราปั้นมึกกันใต้สะพานนะครับเปิดไข่โหลที่เกี้ยวนะครับนะ มันนี่ก็มาน้องเม้งนะน้องเม้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า เม้งกับเดือปิดลาวมาตักปลากันนะครับนะ
ช่วงช่วงนี้มาด้วยกันบ่อยครับ โยโยโย
รวมจะตาเดียวกันนะครับ
โยโยทีมเดียวกันเลยครับ
เราเอามาทำโรตักมาทำเยื่อปิ้นนะครับนะ มาเล่กันเลยครับ
นั่น